ไม่มีโอกาสสละ วัตถุทานเลยเพราะฐานะ ไม่ดีแค่พอเพียงจะเลี้ยงตัวเองให้รอดไปวันๆก็ยังแสนยากถามว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนั้นจะทำอย่างไร แม่แนะนำว่า ให้เจริญภาวนาให้ทีๆเวลาที่จิตของเรา รู้เวทนาของกายขณะที่เราหิวและเราก็ไม่มีทรัพย์ที่จะซื้ออาหารเลี้ยงสังขารตัวเองให้เจริญภาวนา ทีๆพยายามที่จะบอกกับใจว่ากายนี้ไม่เที่ยงเรามาอาศัยอยู่ชั่วคราว เดี๋ยวเราก็จากโลกนี้แล้ว แต่หากจะต้องจากไปขอให้มีสติมีปัญญาญาณมีสุคติเป็นที่ตั้งและมีสุคติเป็นที่ไป ให้คิดดีเอาไว้ก่อนให้ควบคุมใจให้ดีก่อน แล้วแม่เชื่อว่า ถ้าใจมีสมาธิ ตั้งมั่นได้ดีแล้ว หากบุญเก่าของลูกมี เดี๋ยวบุญนั้นจะบันดาลให้ เกิดมหัศจรรย์ได้เอง